สวัสดีครับทุกคนจาก อี พี ที่ สี่สิบเก้า ที่ผมได้พาเพื่อนๆทุกคน เดินขึ้นบันได สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น เพื่อพิชิตยอดเขาวงพระจันทร์กันแล้ว หลายท่านทักเข้ามากันว่าอยากเห็นบรรยากาศยามค่ำคืน ด้านล่างที่ทางวัดเขาวงพระจันทร์จัด ว่าเป็นเช่นไร คลิปนี้ผม จะขออาสาพาเพื่อนๆมาเซอร์เวย์กัน Let's go!
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lopburi Cagiva Rider ครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวบรรยากาศงานวัด ประจำปีวัดเขาวงพระจันทร์นะครับว่าตอน ยามค่ำคืนด้านล่างของเขาวงพระจันทร์บรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม อันดับแรกนะครับผมหลังจากที่ผมจอดรถเสร็จเบื้องต้นก็ต้องเดินครับเดินไปเรื่อยๆตามที่เพื่อนๆเห็นนี่นะครับผม ระยะทางก็พอสมควรนะครับเพื่อนๆถือว่าเป็นการอบอุ่นร่างกายก่อนที่จะขึ้นพิชิตยอดเขาวงพระจันทร์แล้วกันนะครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ จะมีรถนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานวัดเขาวงพระจันทร์กันนะครับผม ค่อนข้างเยอะเลยครับผม ผมก็จะรีวิวไปเรื่อยๆนะครับผมว่าตลอดเส้นทาง ด้านล่างของงานประจำปีวัดเขาวงพระจันทร์มีอะไรบ้างนะครับผม
ค่ำวันนั้น ผมก็พาเพื่อนๆทุกคนเดินชมกันยาวๆกันไปเลยครับ ว่าที่งานประจำปีวัดเขาวงพระจันทร์ ถ้าอยู่ด้านล่างถ้าไม่ขึ้นเขา จะมีอะไรให้ช็อปชิมชิวกันบ้าง รับชมไปพร้อมๆกันกับผมได้เลยครับ
วันนี้ลมแรงมากแล้วนะครับ เพื่อนๆทุกคน ตามที่เพื่อนๆเห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้ครับ
ได้ทุกโอกาส ของเราอยู่ทาง เชิญได้เลยนะครับ เพชรบุรี อยู่ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวผมเดินข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งบ้างดีกว่าครับ เดินอยู่ฝั่งนี้ ได้สักระยะแล้ว ตามที่เพื่อนๆเห็นอยู่ไกลๆนะครับผมที่เป็นไฟ เป็นเส้นขึ้นบนท้องฟ้านะครับผมนั่นคือเส้นเส้นทางทางเดินบันไดขึ้นยอดเขาวงพระจันทร์นะครับเพื่อนๆ จุดหมายปลายทางของนักแสวงบุญแล้วก็ชอบความท้าทายนะครับ ทุกคนมาที่นี่ล้วนที่อยากจะพิชิตยอดเขาวงพระจันทร์จำนวนขั้นก็ไม่มากเท่าไหร่ครับเพื่อนๆแค่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นเอง จิบจิบครับ มีคนเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ ทางด้านนี้ประดับไฟสวยนะครับผม เป็นร้านหมูกระทะนะครับ ยายร้วนหมูกระทะ ร้านหมูกระทะชื่อดัง ย่าน อำเภอโคกสำโรงนี่ครับผมเพื่อนๆ ผมจะพาเพื่อนๆเดินลอดอุโมงค์ไฟ ว้าว โคตรสวยเลย ส่วนทางด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เห็นองค์หลวงพ่อสีทองอยู่ไกลๆนะครับผม เป็นทางขึ้นบันไดไปองค์หลวงพ่อ พุทธโชคนะครับเพื่อนๆแต่วันนี้ผมจะขออนุญาตไม่พาเพื่อนๆขึ้นไปเซอร์เวย์ข้างบนละกันครับผม บันไดก็ไม่มากหรอกครับเพื่อนๆแค่ห้าร้อยกว่าขั้นเองครับผมแต่วันนี้ผมขอครับผม
กองอำนวยการ นะครับ ยี่สิบห้านะครับกระจุกกระจายทุกบาททุกสตางค์นะครับเราจะนำมาใช้ให้ก่อน พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับบนยอดเขาวงพระที่จะมาสร้างโดยตัวเอง
เดี๋ยวผมตัดสลับมาซอยด้านนี้ของทางงานบ้างครับว่ามีอะไรใหม่ๆกันบ้างครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเพื่อนๆซอยนี้คนค่อนข้างจะน้อยนิดนึงนะครับผมแต่ผมมองว่าก็ดีเหมือนกันนะครับผมตรงที่คนเดินเยอะๆบางทีก็วุ่นวายนะครับผม สำหรับคนที่ชอบเดินแบบชิลๆ ผู้คนไม่เยอะนะครับผมลองเดินมาทางอีกฟากฟากนี้นะครับผม ทางนี้ด้านด้านนี้ร้านค้าของกินก็ค่อนข้างเยอะ เยอะไม่ต่างจากฝั่งทางถนนลาดยางนะครับเพื่อนๆทางทางที่ทางร้านเขาจัดขายของครับผมมันมีทางลาดยางกับทางที่คู่กับถนนลาดยางนะครับผมถ้าเพื่อนๆมาแล้วสำรวจเดินให้มันเป็นวงกลม ก็จะเจอทางร้านค้าของกินของฝาก ทั้งสองฝั่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้ลมแรงมากเลยนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของทางวัดนะครับ เพื่อหลายท่าน ปวดท้องจะถ่ายหรือจะถ่ายเบาถ่ายหนักก็ ห้องน้ำเมื่อกี้ครับผมเรียนเชิญนะครับผมอยู่ทาง ถนนก่อนขึ้นทางวัดนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ได้เลขมีเลขนะครับผม หรืออยากเสี่ยงโชคครับผมมุมนี้เรียนเชิญเลยครับผมรางวัลที่หนึ่งรอทุกท่านอยู่นะครับ แต่แอดมินอยากจะบอกว่าของงวดเก่านี่ผมยังไม่ได้จ่ายเขาเลยนะครับผม <laughs> คลิปนี้นะครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆทุกคน เข้าไปชมบรรยากาศภายในนะครับ ว่าปีนี้ทางวัดเขาวงพระจันทร์ จัดงาน กันเป็นยังไงบ้างนะครับผม ความสวยสดงดงามรายละเอียดอะไรเนี่ยผมไม่เป็นห่วงแน่นอนครับ โอเคเหมือนกันทุกปี แต่คลิปนี้ผมขออนุญาตเพื่อนๆนะครับผมว่าผมจะ ไม่ขอพาไปพิชิตยอดเขาวง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นนะครับผม เพราะว่าวันก่อนผมเพิ่งขึ้นมานะครับผมผมยัง ไม่หายยอกเลยนะครับ แต่วันนี้อยากจะมารีวิวบรรยากาศ ภาย ภายในด้านล่างนะครับผมก่อนที่จะขึ้นบันไดว่าเป็นเช่นไร
บอกพี่เลยไม่อยากจะตอบแล้วหรือเปล่า
และแล้วผมก็พาเพื่อนๆทุกคนเดินมาถึงซุ้มประตู ก่อนที่จะขึ้นพิชิตวัดเขาวงพระจันทร์นะครับเพื่อนๆหลายคนจะเข้าใจผิดว่าไอ้ตรงเนี้ยคือบันไดขั้นที่หนึ่งนะครับก่อนที่จะขึ้นพิชิตแต่จริงๆไม่ใช่นะครับเพื่อนๆ ไปไหนแล้ว ไอ้ห้าววิ่งตั้งแต่นี่เลย ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมโคมไฟ อันนี้คือเป็นโคมไฟที่ จัดตกแต่งของงานประจำปีสองห้าหกเจ็ดนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพา เพื่อนๆเดินชมบรรยากาศไปส่งกันที่ตรง เขาเรียกว่าอ่างแก้วนะครับผม ทางซุ้มประตูที่จะขึ้นเพื่อพิชิตยอดเขาวงพระจันทร์ของจริงนะครับขั้นที่หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วง ให้เพื่อนๆได้อบอุ่นร่างกายนะครับผมก่อนที่จะได้ เดินขึ้น บันได พิชิตยอดเขาวงพระจันทร์ของจริงนะครับ
กินอะไรไหม
ไปไปไหนก็ไปแล้ว ไปไหนก็เดินกันไป
ใกล้แล้วครับเพื่อนๆใกล้ถึงซุ้มประตูบันไดขั้นที่หนึ่งนะครับผมตรงบริเวณอ่างแก้วนะครับเพื่อนๆ
จากด้านล่างเขียนชื่อเขียนนามสกุลขึ้นไป บูชาผ้าแดงเขียนชื่อเขียนนามสกุล ตั้งจิตอธิษฐานตั้งใจ หมดได้ทั้งสามองค์เลยนะโยมนะ แล้วแต่จะทำบุญตามหยอดตู้นะงานเขาวงหน่อยเนาะฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงว่างานว่างานเราเริ่มแล้วเริ่มตั้งแต่วันที่สิบกุมภาแล้ว นามสกุล
ถึงแล้วนะบันไดขั้นที่หนึ่งครับเพื่อนๆ
นำไปมัด ที่รอยพระพุทธบาทบนยอดเขาวงพระขึ้นไม่ถึง
ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะส่งเพื่อนๆขึ้นบันไดขั้นที่หนึ่งพิชิตยอดเขาวงพระจันทร์นะครับผม
ใช่ขึ้นเรื่อยๆ
สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น แค่ตรงนี้นะครับผม
ผืนละยี่สิบบาทเท่านั้นเองโยมจ๋า ร่วมบุญร่วมกุศลกันเนาะ ผืนละยี่สิบ
ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่จะมาเที่ยวงานประจำปีวัดเขาวงพระจันทร์นะครับ ฝากกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lopburi Cagiva Rider ด้วยครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ